แนน คนดูเขาถามว่ามีแค่ประหยัดหลักแสนเหรอ
ประหยัดหลักล้าน <laughs> ไม่ใช่มีประหยัดหลักล้านก็มีอู้หูเลยแหละในเอ็มอู้หูดิเอ็มอู้หูดิอู้หู นี่ค่ะประหยัดไปหลักล้านนะคะสำหรับ Toyota นะคะ Alphard ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ ประหยัดไปเลยหลักล้านอู้หู แบบ เอ็ม นี่นะคะก็จะเป็น Alphard ที่ประหยัดไปหลักล้านนะคะ เพราะคันนี้ขายแค่ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นนะคะ เป็นโฉมเก่านะคะ แต่ว่าแต่งกระจังหน้าใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แบบนี้เลย Alphard คันนี้สีเทานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะหรูหราแค่ไหน ภายในนะคะก็ยังคงความหรูหราในแบบฉบับ Alphard นะคะ รุ่นนี้ก็จะคลาสสิกขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ แล้วก็หลังคาซันรูฟ Open Sunroof นะคะ Hello Alphard Open Sunroof อ่า แบบนี้เลย เปิดซันรูฟได้นะคะ ที่นั่งหกที่นั่งแบบสะดวกสบายเหลือๆพื้นที่เหลือๆกันเลยนะ เป็นเบาะหนังสีเบจสีครีม สีเทา สีอะไรอะเทาเหรอ เทาอ่อน เป็นที่นั่งเบาะหนังสีเทาอ่อนนะคะ นี่แอร์ก็มีรอบคันเลยนะ ซันรูฟนี่มีทั้งด้านหน้าคนขับแล้วก็ด้านหลังด้วยนะ Hello Sunroof อ่าเห็นไหมใครนะคะที่กำลังมองหารถครอบครัวนะ สะดวกสบาย สวยๆ แบบนี้เลย ราคาประหยัดหลักล้านแนะนำนะคะ เป็น Alphard คันนี้เลยนะ Toyota Alphard พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะ หน้าจอ ดี วี ดี เกียร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะ นี่มีปลั๊กไฟด้วยด้านหน้านะคะ อ่ามีที่วางแก้ว มีที่วางของนะ นี่ตรงนี้ อ่าเบาะคนขับนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี memory นะคะถึง สาม จุดด้วยกันนะคะ สามารถปรับได้เลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถครอบครัวนะที่อยากจะไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นะคะ ปีนี้แล้วอยากมีรถครอบครัวที่แบบว่าสะดวกสบายที่พื้นที่เหลือกว้างขวางหรูๆแบบนี้นะคะ ในราคาที่ประหยัดหลักล้านนะคะ คันนี้ขายแค่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะทักแชทนะคะ กดหัวใจกด repost หรือว่าคอมเมนต์มาให้แนนได้เลยนะคะ ว่าสนใจคันนี้ถือบัตรประชาชนมาแค่ใบเดียวและที่มาของรายได้เท่านั้นค่ะ ได้รถคันนี้ไปครองเลยนะคะ